โอ้โหฟังจากเสียงปรบมือนะครับถ้าเป๊ะก็ต้องปรบมือดังๆครับ โอ้โห ถูกต้องไหมสามข้อนั้นถูกต้องไหม จำง่ายไหม อ่าหนึ่งทำไมครับ ดูดซึม กักเก็บและนำไปใช้อย่างเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นถ้าเราเคลียร์ concept นี้ได้สิ่งที่ผมจะต้อง ฟันธงแล้วก็ต้องเน้นกับท่านคืออะไรครับ คำถามที่ผมจะเจอคือ กินวีว่า สมมตินะครับไปเจอเศรษฐีโอ้โหอยากจะสวยอยากจะเด้ง ดื่มวันละขวดเลย หลายคนหัวเราะเออฉันก็กินอยู่อ่านะครับพี่อะไรยิ้มยิ้มเนี่ยฉันก็ดื่มวันละขวดอยู่ นะโอ้โหสวยเด้งแล้วครับพี่ได้ไหม ดื่มอย่างนี้เลยนะ ชิลฟิน ตื่นเช้ามาผิวชมพูดิ้ง ได้ไหม อนุญาตไหม เพราะเงินใคร เงินเขานะครับโอเค พี วี เราอ่าอยู่ถูกต้องนะครับพี่และคำถามคือมีผลข้างเคียงไหม เออเอาฟังดีนะครับมีผลข้างเคียงไหม ในคนปกติ เอานะครับมีไหมครับ เมื่อกี้ผมถามมีผลข้างเคียงไหมทุกคนบอกไม่มีผมถามพี่ทีมีผลข้างเคียงไหม ไม่มี มีผลข้างเคียงไหมไม่รู้โอเคอ่ะมีผลข้างเคียงไหม ปลอดภัยไหม แน่ใจ ทำไหม โอเค ตอบว่าอะไรครับปลอดภัยมั่นใจและที่สำคัญคือมันก็อยู่ที่สไลด์ไหนครับสไลด์นี้เอง เพราะมันทำไมครับ มัน direct to the target organ เซลล์ไหนที่มันไม่ต้องการมันจะทำไมครับ มันก็จะ pass away มันก็จะอะไรครับ ผ่านไปเลยไปแล้วออกจากร่างกายไปทางไหนครับ ทางไหนก็ทางนั้นนะครับเอาที่สบายใจเห็นภาพไหม เป็นต้นดีไหม เพราะฉะนั้น Food Matrix ดีไหม มันดีตรงนี้แหละครับ มันปลอดภัยมันประสิทธิภาพ ใกล้เคียงกับยาบาง item เลยด้วยซ้ำเห็นภาพไหมนะครับเดี๋ยวเราค่อยไป deep deep กันนะครับนี่คือข้อสรุปเนาะ มันสามารถอยู่ในร่างกายได้ยาวนานนะครับ นี่ครับ retain นะครับได้ยาวนานสิบหกเท่าเห็นภาพไหม อยู่ได้ยาวนานสิบสองเท่านะครับในเรื่องของการนำไปใช้และก็ใช้ในร่างกายได้เป็นอย่างดีนะนะครับนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่านวัตกรรม Food Matrix Technology นำเข้าจากประเทศอะไร ทำไมท่านทราบ ธง ถูกต้องไหม อันนี้ธงประเทศอะไรครับ ชัดเจนไหม รัฐอะไร ที่เรากำลังจะไปเที่ยวกันเดือนพฤษภาคมปีหน้า ชื่อทริป เท็กซัส ลาสเวกัส โอ้โห ดีไหม ใครอยากจะไปบ้างครับ เออ อยากไปไหนครับ เท็กซัสหรือลาสเวกัส อ่า คุณพี่ด้านหลังบอกไปลาสเวกัส ไปทำอะไรครับ ไปไปเล่น <laughs> ไปเล่น ไปเล่นนี่คือไปเล่นอะไรครับพี่ครับ อ๋อ ไปคาสิโน ไปไปคือไปดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่า เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเราก็จะมีทริปพาไปนะครับ หลายคนก็จะถามผมว่า เอ๊ะ แล้วเรามาประกอบในนี้ไหม มาเหมือนกับมาผลิตบางส่วนแล้วมาประกอบในไทยไหมตอบว่าไม่ใช่ครับ เรานำเข้ามาจากอะไรครับ เท็กซัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นภาพไหม มาอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย ทุกอย่างมาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีการอะไรครับ มา มาประกงประกอบในไทยไม่มีเลยนะครับ สบายใจได้ เราเรียกว่านำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ หลายคนบอกไม่เชื่อ ไม่เชื่อต้องไปดูที่ไหนครับ โรงงานของมิสเตอร์คีธที่รัฐเท็กซัสนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าบทสรุปง่ายๆนะครับ ในเรื่องของวิชาการลึกๆ เดี๋ยวจะมีใครมาเล่าครับ อาจารย์ในลำดับต่อๆไปนะครับ วีว่า จุดเด่นง่ายๆของวีว่าคือ เห็นนะครับ เห็นภาพนี้แล้วคิดถึงเลยครับ กองผลไม้ขนาดใหญ่เลย เห็นภาพไหมครับ มีผลไม้ทั้งหมดกี่ชนิด เอาละครับ อันนี้เป็นรายการเกมโชว์ ดูจากภาพมีผลไม้กี่ชนิด ใครว่ามากกว่าสิบชนิด อ่า ใครว่ามากกว่ายี่สิบชนิด เออ ใครว่าอย่ามายุ่งกับฉัน เออ นะครับ ประมาณ สิบห้า ชนิดนะครับ และที่สำคัญคือเป็นผลไม้ออร์แกนิกนะ ขอ ขอประทานโทษครับพี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับ เป็นผลไม้ออร์แกนิก ดีไหม จากฟาร์มที่ประเทศฝรั่งเศส อ่า ฟาร์มที่อยู่ในโซนเมืองอะไร อ่ะ ใครตอบได้ โอ้โห มาอีกแล้วครับ ทำไมพวกท่านเก่งกันขนาดนี้ เดี๋ยวนะครับ คุณพี่ยกมือคือจะตอบ โอเค เชิญเลยครับ ตอบว่า โอ้โห ไฟแรงมากนะ บอกโด โอ้โห บอกโดนี่เมืองที่ประเทศ เป็นอะไรกับบอกบุญครับ ไม่เป็นอะไร อันนี้มันเป็นรายการเกมโชว์ไปแล้วนะนะครับ ใช่ไหมครับ อาจารย์เมย์ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม โอ้โห นี่ครับ อาจารย์ต้น confirm นี่ครับ แฟนพันธุ์แท้ อ้าว ขอเสียงปรบมือ ครั้งนี้เราเมื่อกี้ผมบอกไหมครับว่าจะได้กี่แต้ม ผมยังไม่ได้บอกอะไรเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราถือว่าเป็นข้อการกุศลร่วมกันไป อ่ะขอเสียงปรบมืออ่า อาแซวพี่เล่นนะครับผมให้สามแต้มอ่าสุดยอดมากครับนะโอเคนะ ต่อไปนะครับก็เป็นเมืองแห่งเขาเรียกออร์แกนิกทั้งหมดเลยดีไหม ปลอดภัยไร้สารพิษนะครับ และนี่คือเราเรียกว่า Packaging Presentation ของเขานะครับ วีว่าแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรใครทราบบ้าง โอ้โหทำไมท่านทราบอีกแล้ววะ เก่งโอ้โหทีมนี้สุดยอดมากเลยครับ วี ไอ วี เอ ลอง search ได้นะนะอยู่ในอะไรครับ Translate เลยนะครับเป็นคำว่าขอให้มีอายุยืนยาว แสดงว่าถ้าเรารักใครชอบใครมอบวีว่าให้กับเขาเหล่านั้นแสดงว่าเราอยากให้เขาทำไมครับ อายุยืนยาวดีไหม ได้บุญไหม โอ้โหได้บุญทีเดียวนะครับนี่คือวีว่า จุดเด่นผมคงไม่ต้องสรุปไปแล้วเนาะนะครับนี่คือการันตีด้วยรางวัล Nobel Prize นะครับมันจะมีผมคำถามคือว่าเอ๊ะพี่ยอดครับ แบรนด์ใหม่มาชื่ออะไรนะมาควิเบอร์ตึ๊ดพลัสอะไรเงี้ยนะครับก็จะมาเป็นเต็มสูบเลย โอแลกสูงกว่าเราไอ้นู่นไอ้นี่ผมก็เลยถามคำเดียวว่าเป็น Food Matrix Technology หรือเปล่า คำตอบคืออะไรครับ ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คือจบไหมดีไหม เราเรียกว่าจุดสลบมันอยู่ที่คำว่าอะไรครับ Food Matrix Technology นะครับนี่คือจุดเด่นของเรานะครับคือ keyword ตรงนี้เพราะฉะนั้นต่อไปเวลาท่านจะเลือกรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ท่านสามารถใช้วิจารณญาณในการเลือกได้ไหมครับ อยากได้ตัว top the best ก็เลือกอะไรครับ แบบนี้ไปเราเรียกว่าเป็นใช้ Food Matrix Technology เห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่านำส่งเข้าสู่เซลล์อย่างประสิทธิภาพสูงการันตีด้วยรางวัล Nobel Prize ดีไหมครับ และดีกว่านั้นคือใครเป็นเจ้าของครับ ทุกคนเป็นเจ้าของสินค้าตัวนี้นะครับ สีไทยเป็นเพียงเลยครับเป็นผู้ซื้อมาแต่คนที่เป็นเจ้าของสินค้าตัวนี้คือใครครับ คือท่านทุกคนดีไหม โอ้โหอาขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับ นี่คือหน้าตาของโรงงานสปอร์ตทรอนนะครับ International ที่เท็กซัส นะครับก็มีตึกต่างๆนะครับแล้วก็มีการผลิตภายใต้นวัตกรรมชั้นสูงในทางการผลิตนะครับเทียบเท่ากับยา ในต่างประเทศ Food Matrix จะแบ่งออกเป็นสักสองแบรนด์ในอเมริกาแบรนด์หนึ่งคือใช้กับ consumer ครับใช้กับคนทั่วๆไปขายทางอินเทอร์เน็ตบ้างในอเมริกาทั้ง ทั้งทวีปเลย และอีกแบรนด์หนึ่งขายเจาะจงในไหนครับ ในโรงพยาบาลและคลินิกที่มีผู้ป่วยอยู่ สินค้าที่เป็นพระเอกในกลุ่มของหมวดโรงพยาบาลคือสินค้าที่ชื่อว่าไฟเพล็กซ์ ขวดเขียวเนาะ คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เด่นมากเพราะในต่างประเทศออกฤทธิ์ เรียกว่าเท่าเทียบกับยาได้เลยนะครับมีฤทธิ์ในการเสริมภูมิต้านทานสูงมาก ตัวที่มีผลอย่างชัดเจนหลังจากการทานไฟเพล็กก็คือค่าในเลือดค่าหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าเป็น ซี ดี โฟร์ นะนะครับก็คือเป็นค่าภูมิต้านทานของร่างกาย ขึ้นกระฉูดมากเลยนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ งงไหม ถ้าหลายคนบอกว่าไม่เชื่อต้องทำไงครับ ต้องลองป่วยดูก่อน ดีไหม และทานดูก่อนทานสองเม็ด แล้วทำไมครับทานต่อเนื่องต่อเนื่องสักหนึ่งสัปดาห์ไปมอนิเตอร์ค่า ซี ดี โฟร์ ได้ ซึ่งใช้ในการตรวจเลือดเป็นหลักดีไหมครับ สิ่งที่สำคัญคือไฟเพล็กซ์มันจะออกฤทธิ์โดยการเน้น ในเรื่องของการออกฤทธิ์ในการกระตุ้นภูมิต้านทาน นะครับฟังดีๆเนาะไฟเพล็กซ์นะครับเน้นในเรื่องของการกระตุ้นภูมิต้านทาน แคปซูลเป็นอย่างนี้ครับ ใครเคย แกะแคปซูลออกแล้วชงผสมน้ำส้มเคยไหม เอออาจารย์ต้น หอมไหมครับรสรสมันหอมไหม ไม่หอมนะมันก็เป็นรสเฉพาะกลิ่นเฉพาะของไฟเพล็ก พระเอกของไฟเพล็กคือสารที่ชื่อว่าตัวนี้นะครับ ไฟโตสเตอรอลโอ้โหฟังแล้วต้องจำไหมครับ เห็นแล้วต้องท่องไหมครับ ใครท่องครับ อ๋ออาจารย์ยอดโอ้โหนะครับ ไฟโตแปลว่าอะไรครับไฟโตแปลว่า พืช พืชสเตอรอลก็คือสารที่ออกฤทธิ์ต้านการอักเสบคล้ายคลึงกับสเตียรอยด์คุณคุ้นกับสเตียรอยด์ไหมสเตียรอยด์คือยาอะไรครับ ยากดภูมิต้านทานยาที่ทำให้ลดการอักเสบแบบภาษาที่บ้านๆเราเรียกว่ายาผีบอกจำได้ไหม ไปหาหมอปั๊บทำไมเอ้ยมันหายเลยแสดงว่าต้องโดนอะไรมาครับ ต้องโดนสเตียรอยด์เข้ามาแน่นอนเห็นภาพไหมกลุ่มนี้ก็เช่นพวกเลยครับเพนิซิลลินตัวท็อปของเขาคือเด็กซ่าเมทาโซนงงไหมครับ เออแต่ไฟเพล็กซ์ออกฤทธิ์ใกล้เคียงกับสารเหล่านี้แต่เป็นสารสกัดที่ได้มาจากพืช ตระกูลถั่ว เช่น อัลมอนด์ใครชอบทานอัลมอนด์ครับ โอ้โห ใครชอบทานถั่วลิสงครับ อ่าล่าสุดในเซเว่นมีขายเลยนะครับ ถั่วครับ สิบเก้าบาท โอ้โห แพงมาก โอเคเนาะนะครับ ในถั่วลิสงในอัลมอนด์จะมีสารสำคัญที่เรียกว่าเป็นพระเอกสารหนึ่ง เรียกว่าเบต้าซิโทสเตอรอล โอ้โห ใครต้องจำ กองไว้ก่อน เห็นภาพไหม แต่จะบอกว่าสารนี้ในทางการแพทย์นะครับ มีข้อมูลทางยาเพียบ ออกฤทธิ์ทำไมครับ ต้านการอักเสบระดับเซลล์ เช่นอะไรครับ ผิวหนังอักเสบ เป็นแผล เป็นฝี เป็นหนอง เป็นงูสวัด เป็นเริม ทุกอย่างเห็นผลเร็วมาก ประสบการณ์ต่างๆ เดี๋ยวต้องให้ทางอาจารย์ในลำดับต่อๆไปมาเล่าประสบการณ์นะครับ ซึ่งมีเยอะมาก มันเกิดจากการออกฤทธิ์ของสารที่ชื่อว่าอะไรครับ ไฟโตสเตอรอล ดีไหม บวกกับวิตามิน เอ บี สิบสอง สังกะสี ซีลีเนียม ไลโปอิก ซีลีเนียม สังกะสีดีต่อเลยครับ ต่อผมผิวเล็บ แสดงว่านอกเหนือจากการที่คุณจะได้ภูมิต้านทานที่ดี คุณจะตกใจว่าทำไมผมคุณยาวเร็ว งงไหม มันจะเกิดอย่างนี้ขึ้น ทำไมเล็บคุณยาวเร็ว เออ เป็นต้นนะครับ นี่คือเราเรียกว่าสิ่งที่คุณจะได้จากการทานไฟเพล็กซ์ หรือคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้มีคนทักว่าหน้าขาว หน้าออร่า หน้าเด้ง ทั้งทั้งที่เลยครับ คุณต้องการเน้นในเรื่องของอะไรครับ ลดปัญหาแผล ลดปัญหาต่างๆ แต่ปรากฏมันได้เสริมในเรื่องของความสวยความงาม ถ้าว่าดีไหม อ่า นี่คือเราเรียกว่าผลข้างเคียงคือทานไฟเพกนานๆแล้ว หนุ่มขึ้น สาวขึ้น หล่อขึ้น สวยขึ้น อนุญาตให้มีผลข้างเคียงอย่างนี้ไหมครับ อนุญาตไหมครับ รับไหมครับ รับไหม รับมันไว้ไหมครับ รับเนาะ โอเค อ่ะ สุดท้ายครับ เวลาใกล้จะหมด แคลโทน แคลโทนนี่ในความคิดของผมเนาะ เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วขาดเสียไม่ได้ สิ่งที่สำคัญและขาดเสียไม่ได้คืออะไรครับ ในแคลโทนมันมีพระเอกอยู่สาม สามพระเอก แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม แค่สามอย่างเนี้ยผมใช้คำว่าประโยชน์มหาศาลเลย แคลเซียมประโยชน์ทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้เด็กๆเลย แคลเซียมดีต่ออะไรบ้าง ง่ายมาก กระดูก ฟัน เล็บ อ่า เป็นต้น แมกนีเซียม ประโยชน์ของแมกนีเซียมคือ หนึ่งครับเกี่ยวกับการหด ขยายของหลอดเลือดและมัดกล้ามเนื้อเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นใครบ้างที่มีปัญหาไมเกรน อ่านะครับ เอาละครับจะปิดบัญชีจะปิดตัวเลขรู้สึกมีออร่ามาและเริ่มมีการขยิบขยิบของหลอดเลือดนะครับรู้สึก กระตุกกระตุก ทานแคลโทนวันละสามเม็ดเช้ากับวันเย็น เนาะสองใครที่มีปัญหาอะไรครับอาการก่อนจะมีรอบเดือน เริ่มแล้วอ่าวันที่เท่านี้ของรอบเดือนเราเริ่มปวดประจำเดือนแล้ว อาการเหล่านี้ช่วยลดเบาบางลงได้ด้วยการทานแคลโทนอย่างต่อเนื่องเพราะมันมีฤทธิ์ของอะไรครับ แมกนีเซียมในการคลายกล้ามเนื้อเห็นภาพไหม เราเรียกว่าเป็นแมกนีเซียมคล้ายๆกับเป็นเข้าสปาดีไหมครับประมาณนั้น และสุดท้ายคือโพแทสเซียมครับ โพแทสเซียมและแมกนีเซียมฟังดีนะครับ ในอเมริกา ยอดขายของแคลเซียม กับแมกนีเซียมนี่เท่ากันเลยเพราะแมกนีเซียมล่าสุดเขาใช้คำว่าทฤษฎีแมกนีเซียม theory แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุมหัศจรรย์ที่ช่วยในเรื่องของทุกองค์ประกอบนะครับ หลักๆคือสมอง นะใครรู้สึกว่านอนหลับยาก แมกนีเซียมช่วยได้ ใครรู้สึกว่าเริ่มความจำไม่ดีแมกนีเซียมช่วยได้ และที่สำคัญคือบวกกับโพแทสเซียมก็ยิ่งทำให้คุณทำไมครับ มี energy แปลเป็นไทยว่านะครับ energy มีพลังนะนะครับเช่นใคร ว่างๆแล้วไปออกรอบบ้างครับไปตีกอล์ฟ ใครตีกอล์ฟบ้างครับ ตีกอล์ฟครับตีกอล์ฟครับ ตีกบด้วยตีกบเพวักเว้นไว้ก่อนใครตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟไหมครับ ตีอ่าตีกอล์ฟตีกี่หลุม สิบแปดหลุมเข้าหลุมที่สามที่สี่ที่ห้าเริ่มหมดแรงใน station สนามกอล์ฟจะต้องมีอะไรครับ มีน้ำโอเค ใช่เลยแล้วมีอะไรครับ มีกล้วยหอม เห็นไหมคนตีกอล์ฟนี่ก็จะกินกล้วยหอมกันเป็นเป็นว่าเล่นเพราะอะไรครับในกล้วยหอมมันมี High Potassium Level อยู่เห็นภาพไหม โพแทสเซียมคือตัวนี้เนาะ กินเข้าไปร่างกายทำไมครับ สดชื่นมีพลังขับรถไม่เหนื่อยลองดูก็ได้วันนี้ก่อนจะกลับบ้านขับรถ กินวีว่าบวกกับแคลโทนแคลโทนสองเม็ดวีว่าหนึ่ง หนึ่งกรึบสดชื่นเลย ใช่ไหมครับสมองก็แล่นนะครับเราเรียกว่าเซลล์สมองวิ่งกันโอ้โหแบบปึ๊ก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 เลยดีไหม นะครับนี่คือจุดเด่นของเขาและสุดท้ายก็คือ C-Plex นะนะครับนี่คือ C-Plex หนึ่งแคปซูลเท่ากับส้มแคลิฟอร์เนียนะครับประมาณ ห้าสิบ ผล และจุดเด่นของ ซี เพ ของเราก็คือเป็นแคลเป็นวิตามินซีที่ผ่านกระบวนการในลักษณะเป็น Food Matrix Form เห็นภาพไหมครับ ที่สำคัญก็คือเป็นวิตามินซีที่ดูดซึมออกฤทธิ์และเราเรียกว่ากักเก็บในร่างกายได้ยาวนานและเห็นผลได้เร็วมากๆนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นข้อมูลง่ายๆของ สี่ สินค้าหลัก และในอนาคตในอนาคตนะครับ เรากำลังขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ชื่อเดิมที่อเมริกาเนี่ยตั้งชื่อไว้ว่า Ultra Guard Forte แปลเป็นไทยว่า Ultra ก็แปลว่าอะไรครับ Ultra รู้จัก Ultraman ไหมครับ มนุษย์ Ultraman แปลว่ามนุษย์อะไรครับ มนุษย์ Ultra โอเค เป็นมนุษย์รุ่นพิเศษเลยสุดยอดเลยนะครับ การ์ดคืออะไรครับ ปกป้อง Forte คืออะไรครับ โอ้โห มันเข้มข้น มันรุนแรง มัน powerful ทำนองนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเตรียมการไว้นะครับว่าเราตั้งใจจะ launch ประมาณเนาะ Expo ปีหน้าประมาณนะครับ Expo ปีหน้า ตอนนี้เราตั้งชื่อสินค้าไว้แล้วว่า สีไทย วี พี งงไหม วี พี พี่สายชนยิ้มเลย อุ้ยตำแหน่งชั้นนะครับ Vice President เห็นภาพไหมพี่โจอมยิ้มเลย Vice President เป็นต้น มันก็คือวิตามินบวกกับ phytonutrient นะครับ หรือจะเปลี่ยนใหม่ดีครับ สีไทย พี วี เอา วี พี หรือ พี วี ครับ พี วี ก็คือเป็นแต้ม happy กว่าไหมหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อกันแล้วกัน โอเคเนาะ ก็พูดง่ายๆคือเลยครับ มันคือ full spectrum มันคือวิตามิน แร่ธาตุบวกกับสารผัก เห็นภาพเนาะ ถ้าคู่แข่งในท้องตลาดก็จะมีของแอมวูดรู้จักแอมวูดไหมครับ เออมีนิวทีลึตรู้จักไหมครับ ยี่ห้อเขาชื่อว่า Double ตึ๊ดตึ๊ดนะนูสกึดรู้จักไหม รู้จักทำไมรู้จักครับ รู้จักหมดเลยเหรอครับ อยู่ในกลุ่มของวิตามิน แร่ธาตุสาร phytonutrient ซึ่งตลาดใหญ่ไหมครับ ตลาดเขาประมาณตอนนี้แค่ของแอมวูดเนี่ยประมาณ ห้าพัน ล้านแล้ว ตลาดใหญ่มาก เป็นลักษณะแบบเม็ด ทานปั๊บจบปั๊บเลย ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ ปีหน้าเราได้จำหน่าย เช่นกันครับ เราก็จะทำเป็นสีไทยวีว่าแบบช็อตเล็กๆ หรือเป็นขวดกำลังดูอยู่ อยากได้เป็นช็อตหรือเป็นขวดครับ ช็อต เออเป็นช็อตช็อตนะ หรือเป็นขวด เป็นช็อตดีกว่า อ่า ลองดูนะครับ และก็สินค้าใหม่ อ่านะครับเราจะเปิดตัวในงาน เอส บี เอ็ม นะครับ เราก็จะมีสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของ Express ก็สามารถได้ค่าแจงยอดได้ค่าคีย์ไปสมัครอีกเยอะแยะเลย เอส บี เอ็ม ของเราวันที่ สิบหก เดือนหน้าวันเสาร์ ใครจะไปบ้างยกมือขึ้นนะ มาพบกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ของเรานะครับ อาจารย์เมย์และทีมงานเตรียมไว้แล้วนะครับ กาแฟ S Coffee เป็นกาแฟราคาเบาๆ ประหยัดประหยัดดีไหมอันนี้ที่ประชุมทีม Leader Meeting เขานำเสนอกันมานะครับนำเสนอโดยพี่โจ และพี่ซูใช่ไหม เป็นกาแฟแก้เมื่อยอ่านะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สิบซองดีไหม รสชาติอร่อยใช้ได้ ราคาถูกใช้ได้ และที่สำคัญคือ มีสารออกฤทธิ์เป็นสารอะไรครับ แก้เครียดแก้คลายกังวลแล้วก็ทำให้มีพลังงานเพิ่มขึ้นดีไหม อ่าราคานี้ สูงไปไหมครับ สูงไปอีกเหรอครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราคิดใหม่ นะครับแซวเล่นนะครับเป็นราคาที่ survey มาแล้วว่าราคาไม่แพง นะครับเบาๆนะครับหลายคนบอกว่ามันถูกไปนะครับเราก็มีเราก็มีกาแฟตัว top อยู่แล้วเนาะนะครับซึ่ง center แต่ละ center ขายดีไหม โอ้โหนะครับผมเห็นประจำเลยนะครับที่ด่านขุนทดนะครับที่ตังนี่เป็นว่าเล่นเลยเนาะ ออกกันแบบโอ้โหเต็มที่เลยนะครับเราก็เลยมีกาแฟมาเสริมลาย ใครใช้โลออนอยู่บ้างครับโลออนใช้ไหมครับลูกกลิ้งลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งเนาะอ่าเราก็จะมี ดีว่า White and Active Roll On ดีไหมครับ ผมจะเรียกว่า เป็นโลออนใช้แล้วเต่าขาว นี่เต่าขาวและมั่นใจจำได้ไหม ภาษาอังกฤษมันดูแล้วงงไง ใครอยากใช้โลออนเต่าขาวยกมือ นั่นนะครับโอเค นะครับมียังไม่ยกแล้วก็กำลังจะตัดสินใจยกนะครับ อ่ะต่อไปคลอโรฟิล เป็นคลอโรฟิล รุ่นใหม่ อร่อยมาก หอมเวอร์ มีสารสกัดคงเดิมจากสูตรเดิมแต่เข้มข้นกว่าเดิมสองเท่าดีไหม และแถมสารสกัดบางตัวเข้าไปอีก เช่นหอมกลิ่นชาเขียวมัทฉะโอ้โหดีไหม ที่สำคัญคือละลายแล้วใสกริบไม่มีตกตะกอนอะไรแม้แต่อนูเดียวดีไหม โอ้โหเราเรียกว่าซุปเปอร์คลอโรฟิลราคา เจ็ดร้อยบาท ดีไหม ราคา เขาเรียกว่า ถูกไปไหมครับหรือจะให้ตั้งสูงกว่านี้ได้นะครับ พอดีแล้ว สามสิบ แคปซูล เท่ากับรุ่นเดิมก็คือรุ่นเดิมต้องใช้ สอง แคปซูล ถึงจะเท่ากับรุ่นนี้ หนึ่ง แคปซูล เห็นภาพเนาะ พี วี ประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญคือราคาเต็มป้ายของเราทำไมครับ เป็นราคาที่มี margin พอสมควรให้กับท่านสามารถทำตลาดได้อย่างกำไรเต็มที่ ดีไหมครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหม อ่า ถ้าดีขอเสียงปรบมือหน่อย สุดท้ายนะครับ รายละเอียดอื่นๆ ให้ท่านเข้าไปดูได้ใน Facebook Food Matrix Testimonial นะนะครับ มีสมาชิกนะครับ พอสมควรนะครับ ประมาณ สามร้อย กว่าคนละนะครับ เป็นกลุ่มปิด ข้างในมีเคสต่างๆ เยอะแยะมากมายจากการใช้นะครับ before after นะครับ เป็นเคสต่างๆ ซึ่งเกิดจากการใช้จริงนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ before ครับ after หน้าใสกิ๊บเลยนะครับ สว่างโล่งเลยนะ ดูสิครับ หลายคนบอกว่าเนี่ยราคาขนาดนี้จะซื้อจะขายกันได้เหรอ ขายได้ครับ เห็นภาพไหม เพราะของใช้แล้วเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ เหมือนกับยาเลย นี่ครับ before after ครับ คนนี้มีปัญหาเรื่องต่อมน้ำเหลืองเนาะ ดูสิครับ before after ถ้าเป็นเราเรารู้สึกไงครับ โอ้โห ได้บุญไหม สุดยอดนะ นะครับ นี่คือสินค้าที่พิสูจน์แล้วนะครับ กับคนไทย โดยอาจารย์เกรียงเป็นผู้นำเสนอ แล้วก็เป็นคน consult อยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับ อันนี้ที่มาเลเซียครับ before ครับ after นี่ที่พม่าครับ คนนี้ผู้หญิงนะครับท่านนะครับ ไม่ใช่ผู้ชายเนาะ ชื่อคุณหลงหลงนะครับ เป็นคนพม่าครับ เป็น ซี เอ เป็นมะเร็ง เหมือนกันครับ ใช้นะที่พม่าก็ใช้กันเยอะครับนะครับ คนนี้ก็ต่อมลูกหมากโตครับ เป็นไข้ ดีขึ้นหมดเลยนะครับ ซึ่งเคสเหล่านี้เดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญมาเล่าสู่กันฟังต่อ ดีไหม ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวเลยครับ ทำไมทราบครับ ตัวหนังสือพม่า อยู่ย่างกุ้งครับ สวยไหม เออ ใช้วีว่าอยู่นะครับ นี่คือสินค้าที่เจ้าของ Food Matrix Express ได้รับสิทธิ์ในการดูแลแล้วก็เป็น One Stop Service ในแต่ละอำเภอ ดีไหม เออ นะครับ ดีไหมครับ ภูมิใจไหมครับ โอ้โห ได้ค่าคีย์ ได้ค่าอะไรครับ ค่าแจง เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ได้กำไรค้าปลีก เยอะแยะมากมายเลยนะนะครับ อื่นๆนะครับ ถ้าใครสนใจต้องการภาษาจีน ภาษาอะไรต่างๆ มาปรึกษากันหลังไมค์ได้ ดีไหมอ่ะสำหรับผมในช่วงแรกข้อมูลมีเท่านี้ ท่านใดมีคำถาม เดี๋ยวปรึกษากันได้หลังไมค์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ